ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์พ่อกันนะคะ คือว่าคุณป๋าเขาไปเก็บเห็ดตลอดแล้วทีนี้โทรศัพท์เขาเริ่มพังค่ะ แล้วเข้าใจไหมว่าวัยรุ่นคลิป reel ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เพื่อที่จะไปถ่ายคลิป reel เก็บเห็ดวาสั้น เมื่อเช้าปอก็เลยบอกว่า อุ้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่มันแตกแหละ แต่ว่าก็ทนใช้ไปหน่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยปอหาเงินได้ไม่เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยปอก็เลยบอกไปแบบนี้ไม่ได้บอกว่าจะมาซื้อให้มาดูกันค่ะว่าเราจะได้อันไหนไปแล้วเขาจะเป็นยังไงไปกันค่ะทุกคน วันนี้จะบอกว่าไม่มียี่ห้อในใจเลยนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะดูหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อ ในเรทราคาเดียวกัน ก็จะซื้อให้พอใช้งานได้ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวย ก็จะเช็คสเปคประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ หลังจากที่เราดูไปเมื่อกี้เป็น Samsung Oppo แล้วก็ vivo เราตัดสินใจจบที่ vivo นะคะ ในเรทราคาเดียวกันทั้ง 3 ตัว แต่เรารู้สึกว่าตัวนี้มันทัชเร็วอะไรเงี้ย ไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่าเราเลือกอันนี้ให้พ่อนะคะ มา ได้ของมาแล้วค่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านเราต้องไปซื้อกับข้าวเพื่อจะไปกินเย็นนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้ออกไก่ให้เดอะด็อกของเราด้วยค่ะ กลับมาถึงบ้านสักพักเราก็ทำกับข้าวให้พ่อกับแม่กิน ตอนนี้ก็นั่งกินหมูกระทะกันอยู่นะ และก็ยังไม่รู้ตัวค่ะ
ฮะเกาหลียองยองกี
พ่อ
โอ้ยอะไร
หมา
โอ้ย
หมา
เปิดเบิ้ง
ระวังตกนะคะมันปิดตรงนี้
ระวังตก
เพราะว่ามัน ระวัง
เบ้
<laughs>
ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
เอาจะเอามาเบิ้งอ่ะเปิดเครื่องมั้ง
ของขวัญวันเกิดบ้องนาที
โอ้ย
มื อเนี่ยมือของอันนั่นเลย
อะไร
ของไอ้มันถ่ายรูปให้มือนี่
เหรอ
ไอ้นั่นน่ะสวยๆอ่ะ นั่นวะ เปิดพันต้นลูกเอ้ยเปิดพันต้นให้เปิดพันต้นเต่าเปิดพันต้นลูกกันนะขอบคุณนะคะตัวนี้ขอบคุณลูกตัวนี้
อะไรนะ ขอบคุณมากๆครับ
ก็เป็นเกิดอีก
มักว่าเปิดเบิ้ง แต่ว่าต้องเปลี่ยนซิมนะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ซิม
เอานั่นมาใส่
เปิดตรงนี้ใช่ไหม
เอาซิมมาใส่น้ำเกลือเต่าโทรศัพท์มาใส่ รหัสเฟซ
รหัสเตงอะ
เอารหัสอิหยัง
นี่แหละปัญหา นี่เครื่องเก้าเพิ่นนะพี่น้อง เอาโปเบื้องหน้าจอแตกเลย จริงๆมันก็แค่ฟิล์มแตกนะ แต่ว่าข้างในก็คือมันกระพริบ เอาธรรมดาล่ะ เจ้าของโทรศัพท์มักมวนเนาะมันกับโทรศัพท์มันก็เต้นเป็นธรรมดาล่ะ
มันแตกได้บ่ได้นั่น
ก็เลยซื้อให้ อันนี้ซื้อเคสมาให้ใหม่แล้ว อันนี้ใส่เคสให้ด้วยนี่ ที่จริงตัวเครื่องมันจะเป็นสีนี้ ก็สีดำเลยเอาสีดำมาให้จะได้แบบเท่ๆ
พอมักสีดำนี่แล้ว
นี่ตัวเครื่องมันจริง สวยไหม
สวย
นี่บุบผู้ใหญ่บ้านติ
ขี้โพนะ
สมัยนา พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่ติ
เอ้ยหลุด
ก็สิลงกำนันอย่าลงกำนัน
ว่าเสียมันตัวใหญ่ว่าเสียตัวใหญ่ๆเนาะว่าพ่อสิใส่รวมนะ
กำนันเตี้ย
ค่าขี้โพ
กำนันเตี้ยติ อุ้ยหนวดไม่ปวดแล้ว
นั่นน่ะท่า
เออคือตะล่ะ
ท่ายิ้มเพิ่น
คือผู้บ่าวผู้สาวเมืองเหนือตะล่ะ
กำนันเตี้ย
หลังจากกินข้าวเสร็จค่ะ ก็ให้พ่อกับแม่ลองเสื้อนะ เสื้อนี้ก็คือปอซื้อมาจากน่านตั้งแต่ตอนที่ปอไปงานคอนเสิร์ตมาค่ะ ตั้งใจซื้อมาให้เป็นสีเดียวกัน จะได้เป็นเสื้อคู่ ใส่คือไหมทุกคน ใส่แล้วก็ดูเหมือนหนุ่มเหนือกับสาวเหนืออยู่เด้อ งามก็เจ้า